สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่คือเตาถ่านเป็นการเผาครั้งที่สี่นะครับ เป็นไม้สดไม้ดิบนะครับ เวลาผ่านไป ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะครับ ผมเริ่มจุดเตา ก่อนเก้าโมงครับ แปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีครับ ก็ก่อนเก้าโมง ตอนนี้ก็น่าจะติดแล้วนะครับ ใช้เวลา ใส่ฟืน สุมไฟประมาณ ห้าสิบนาทีครับ เกือบเกือบชั่วโมงนะครับ ผมเลยปล่อยทิ้งไว้นี่ผมออกมาดู ฝนตกนะครับวันนี้ฝนตกฝนแต่ก็ไม่ลงไม่หนัก ก็ ปล่อยให้ดับเองเลยนะครับ ไฟ เผาประมาณห้าสิบนาที ใช้ไม้ดุนเล็กๆเผาไป ก็ปล่อยก็ออกมาดูก็ติดครับ ประมาณยี่สิบห้านาทีนี้ไฟกำลังเริ่มกินฟืนนะครับ มีควันออกมาหน่อยๆนึงประมาณสี่สิบนาทีก็มีควันเยอะแล้วครับ ควันขโมงเลยสี่สิบนาทีนี่ ทีนี้ฝนไม่ตกแล้วผมจะได้รื้อออกแล้ว ครับ อ่ะรื้อออกเรียบร้อยครับ ฝนหยุดแล้ว แดดออกแล้ว ก็น่าจะติดเต็มที่แล้วนะครับ ใช้เวลาสุมไฟหน้าเตาประมาณห้าสิบนาทีครับ ถ้าเป็นไม้แห้งนี่ผม ประมาณยี่สิบนาทีนี่ผม ไม่เอาไฟเข้าแล้วนะ สิบห้านาทีก็ติดนะถ้าเป็นไม้แห้งเตานี้นะครับสำหรับเตานี้เร็วมาก ไม่รู้จะให้ฉายาอะไรผมว่ามันติดเร็วจริงๆเป็นเตาเตาแรกของผมคือบรรจงทำนะครับ ผมจะมาเปลี่ยนท่อใหม่นะครับจะมาเปลี่ยนจมูกมัน ตอนนี้ผมใช้สี่นิ้วอยู่นะครับเกือบเกือบสี่นิ้ว ผมจะเปลี่ยนเป็นสองนิ้วนะครับ จะมาเปลี่ยน ปล่องลม ปล่องควันนี้ออกเหลือแค่สองนิ้วพอ ครั้งนี้จะไม่เปิดหน้าเตาทิ้งไว้เลยนะครับเพราะมันไฟมันแรงจัด คราวก่อนก็เป็นขี้เถ้า คราวนี้ผมจะปิดก้อนนี้ลงไปครับก้อนอิฐก้อนนี้ลงไป นะครับจะไม่ปล่อยทิ้งไว้โล่งเลยเพราะว่า เสียดายถ่านครับไฟแมลงจัดก็เป็นขี้เถ้าเยอะ ครั้งนี้ก็บรรจงทำว่าจะไม่ปล่อยทิ้งแล้ว นะครับจะจะหลีหน้าเตาลงนะครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับ ว่าเตานี้จะสำเร็จไหมผมกะให้ได้สิบสองกระสอบนะครับ เอาให้ได้เนื้อเนื้อเลยสิบสองกระสอบเนื้อเนื้อ นะครับเพราะว่าคราวที่แล้วนี่ ก็สิบสองแต่ว่าไม่ได้เนื้อเท่าไหร่ ก้อนมันค่อนข้างแตกครับ มันก้อนไม่ใหญ่ก้อนไม่แข็งเท่าไหร่ มันแตกมันร้อนจัดนะ ลองดูนะครับติดตามชมครับ หลังจากที่เราจุดเตาตั้งแต่เริ่มมาได้แปดชั่วโมง ผมก็ทำการหลีหน้าเตาแล้วก็เปลี่ยน ปล่องไฟข้างหลังนะครับ แต่ว่า ผมไม่ได้นี่ผมเพิ่งใส่ลงไปนะครับสอง สองก้อนข้างบนเพิ่งใส่ไปนะครับ คือแปดชั่วโมงหลังจากแปดชั่วโมงผมใส่ข้างล่างปิดไปครึ่งเตานะครับ ปิดไปครึ่งเตา แต่ตอนนี้ก็ ตอนเช้าแล้วผมเพิ่งมาใส่ สองตัวข้างบนนะครับ หลังจากแปดชั่วโมงนั้นผมได้เปลี่ยนปล่องไฟตัวนี้นะครับ เหลือแค่สองนิ้วเองนะครับ ควันก็ขึ้นประมาณนี้ ทำเหมือนเตาที่แล้วนะครับทำเหมือนการเผาที่แล้ว แล้วก็นี่ปล่องสี่นิ้วผมก็ได้เปลี่ยนออกไปแล้ว ครับ ได้เปลี่ยนปล่องสี่นิ้วออก แปดชั่วโมงก็ใส่ตัวนี้ไปสองนิ้วนะครับ ดีนะครับ ก็ไฟก็จะไม่ให้ไฟแรงเกินไปเหมือนเตาที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ผมจะทำการ ยาแนวรอบข้างตัว บล็อกสองตัวนี้นะครับ ให้เหลือแต่รูตรงกลางนี้ ผมว่าลมแค่นี้น่าจะเหลือเฟือนะครับน่าจะพอ สำหรับการอบถ่านนะครับ เร็วมากนะครับคนอื่นเขา วันสองวันเขาถึงจะมาหลีหน้าเตานะครับ ผมหลีตั้งแต่ แปดชั่วโมงครับ ก็ทำการหลีเลยเพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมานี่ไฟแรงมาก ดูภาพรวมนี่นะครับ ควันก็ออกประมาณนี้คือโอเคนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้ออกถือว่าเยอะ สองนิ้ว นี่ครับปิด ให้เหลือช่องประมาณนี้ลองดูนะครับว่า ลมจะพอไหมผมคิดว่าน่าจะพอนะ เพราะว่าคราวที่แล้วผมไม่ได้ ไม่ได้หลีอย่างนี้นะครับปิดแค่ครึ่งเดียวปิดแค่ก้อนข้างล่างก้อนเดียวครับปล่อยข้างบน เต็มเลย ก็เท่ากับปิดครึ่งเดียว ตอนนี้เหลือไว้ นิดหน่อยครับ เพราะว่าเราใช้ปล่องเล็กก็ถือว่าเหลือไว้เยอะแหละสำหรับปล่องเล็กครับ แต่ถ้าปล่องใหญ่นี้ ต้องต้องหลีลงอีกอ่ะ นี่เวลาผ่านไป หนึ่งวันเต็มๆนะครับ นี่ก็แปดโมงกว่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเวลาผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงเต็มๆ ครับได้มีการปิดเตาแล้วนะครับ หลังจากที่ใช้เวลาผ่านไป สามวันสามคืนกับอีกหกชั่วโมงครับ หรือประมาณ เจ็ดสิบแปดชั่วโมงครับ เจ็ดสิบแปดชั่วโมง ก็ทำการปิดเตา เพราะว่ามันเป็นไม้สดต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ ไม้ดิบๆที่ตัดมาใหม่เลย นะครับเพิ่งปิดไป ผมว่ามันปิดช้าไปนิดนึงนะแต่ว่าที่ว่าช้าเพราะว่าผมใช้ ปล่องอากาศ ท่ออากาศท่อเล็กสองนิ้วครับ มันช้าไปผมว่าใช้สามนิ้วหรือว่าสี่นิ้วดีกว่า สามนิ้วจะเหมาะสมกว่าครับ ผมก็ได้ทดลองกับไม้แห้งแล้วสองนิ้วใช้ได้ผลครับแต่ว่าถ้าเป็นไม้สดไม้ดิบอย่างนี้ผมว่าเอาสี่นิ้วหรือว่าสามนิ้วจะดีกว่าครับไม่เหมือนกันเลยครับ ระหว่างไม้แห้งกับไม้ดิบ ต่างกันครับ ถ้าไม้แห้ง ท่ออากาศสองนิ้วก็ใช้ได้ครับเหลือเฟือ หลังจากนี้ไปสามประมาณสามวันถึงสี่วันก็เราก็จะมาเปิดดูนะครับ ว่างๆเรามาเปิดดูกันว่าจะได้ถ่านมากแค่ไหน นะครับติดตามครับ